เอาพ่อลุงอ่ะมาพ่อลุงอ่ะ โอ้มาเลยพ่อลุง ตรงนี้เท่าไหร่นะ
ตรงนี้เปิดไว้25ครับ
25
2.5 2.5
คือตัวเลขเลยฮะ2,500,000โอเค ผมเปิดฝาดูหน่อยนะ
ได้ครับ
พามอยู่ในเลี่ยมมองยาก
แกะได้ไหมพี่บอย
ผมแกะดูหน่อยนะ คือลงยาตัวนี้ผมจะไม่ค่อยซื้อไอ้อัลโตเมติกเนี่ย เพราะว่ายามันต้องขุดพอยาไม่ขุดแล้วมันจะขายไม่ได้ เนาะ แท้แต่ไม่ใช่แบบยาขุด อันนี้ยังไม่เอาเนาะส่วนนี้ไม่ใช่บล็อกนิยม ขอบคุณมากเลยมันพวกนี้ลงยามต้องขุดพอมันไม่ขุดแบบเป็นลงยาแบบเปลือกๆอย่างเงี้ย มันก็ระวังระวังหล่นไอ้เดี๋ยว อันนี้ปิดไว้ปิดไว้
นี่ประมาณเท่าไหร่ครับพี่บอยถ้าขาย
พอยาไม่ขุดแบบเนี้ยตอนแรกผมคิดว่ามันโดนไฟหรือเปล่าแต่มันไม่ใช่ อุดตรงนี้อุดตรงนี้อุดต้องอุดพระต้องอุดพระไม่งั้นเดี๋ยวพระแตก โอเค พอยาไม่ขุดแล้วมันขายไม่ได้ ขอบคุณมากเลยนะขอบคุณนะครับ